ภิกษุทั้งหลาย อุปทานเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย อุปทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้ คือ ความยึดมั่นในกาม ความยึดมั่นในความเห็น ความยึดมั่นในข้อปฏิบัติทางกายและวาจา ความยึดมั่นในความเป็นตัวตน ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า อุปทาน ความก่อขึ้นพร้อมแห่งอุปทานย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งตัณหา ความดับไม่เหลือแห่งอุปทานย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งตัณหา มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน ได้แก่สิ่งเหล่านี้ คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ